พ่อเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะเอาสัปเหร่อเพิ่นสั่นแล้วเพิ่นก็
สับปะเลอไปหยัง
มาเอาเลขว่า
นั่นนั่นเอ้ยยกมือไหว้ยกมือไหว้
เออสิให้เลยสุดนี้
อันนั้นบ่แม่นสับปะเลอนั่นน่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับมือนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับมากับอีหลาน้อยพารวยครับ มาเพื่อที่จะหาแนวทางโค้งสุดท้าย จากย่าพอน้องกันเหลืองครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งย่าพอน้องกันเหลืองนะครับเนาะเพิ่นก็ได้มาสิงสถิต อยู่ที่เตาโบราณแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้สิได้แนวทางตัวใดครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามมานำกันเนาะครับเนาะ
อีหลาน้อยกลับมาอีกรอบนึง
เออ
มาขออยู่เตาโบราณแห่งนี้นะคะ
โอ้ย เออเขาเอองวดมึงเนี่ยเขาอีหลาน้อยมาเกิดว่าแล้วว่าอีหลาน้อยบ่เคยมาพอเถื่อมาเขาคักๆเลยครับมาเขาอีหลี
อัศจรรย์มีหลีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้
โอ้ยยอมรับเลย
ย พ่อก็เว่าตั้งแต่เมื่อนั้นแล้วว่าอีหลาน้อยมานี่ต้องได้
เออ อีหลาน้อยบ่เคยมาพอเถื่อมาจนนั้นเขาอีก
ค่ะ เออต้องเข้า เข้าอีหลี
แม่ แม่นช่วยคน
มีคนถึกน้ำลายอยู่ค่ะ
ถึงน้ำลายอยู่
ค่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามเบิ่งนะคะ ว่าพ่อซับปะเหร่อสิพาอีหลาน้อยพารวยเห็ดแนวใดเมื่อนี้
อื ม
เอาให้มันคังๆเลยเด้อพ่อ
ต้น
เอาให้ได้สามโตตรงๆได้
อืม
สามตัว
ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
ทั้งหมดทั้งล่างเออสองตัวสามตัวเออเดี๋ยวพ่อน้องกันเรื่องก็อันนี้เด้อลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่หยังใดบัดนี้มาอีลาน้อยก็มา
ค่ะ ค่ะมื้อนี้อีหลาน้อยบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาขอโชคของลาภ
เออ เออ ใช่ ชิ้นชิ้นมาเบยก็มานำกันนี่ละเออขอตรงตรงสามตัวแล้วก็สองตัวตรงตรงให้เขาแบบตรงตรงเลยได้บาทนี่เดี๋ยวพ่อน้องกันเหลืองลูกหลานมาขอเด้อกับยามยายที่ตกน้ำตาย
ณสถานที่แห่งนี้
สาธุสาธุให้เขาตรงตรงสามตัวตรงเด้อ
สาธุ โตตรงตรงมื้อนี้บ่ได้มาลบหลู่เด้อมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอโชคขอลาภ
ขอโทษครับ
ขอให้ได้โชคลาภสามโตสองโตตรงๆนะคะ
แมน
อืมครับท่านผู้ชมครับ
มื้อนี้อีหลาน้อย มาขอเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
แมนให้เอฟ ซี
เอา
อู้
จุดถูกและอธิษฐาน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ หน้าที่ระทึกใจไม่พอแล้วครับอู้รู้สึกว่าวิญญาณเนี่ยพอกันเรื่องครับ ที่สิงสถิตอยู่เตาโบราณแห่งนี้ครับคือเสียรับหูแล้วเนาะ
พอทั้งปีเรียกเราตลอดนะเยี่ยวผี
โอ้
บ่ได้ลบหลู่
ค่ะต้องมีของเส้นไหว้เนาะ
เอาเลย แม่นแมนเป็นไร
นี่อีหลาน้อยพารวยนะคะกลับมาขอบคุณหลวงเจ้าพ่อน้องก้านเหลือง
เออ อืม เออ
ยายที่เสียชีวิตที่ตกน้ำตาย
อ๋อยายที่ตกน้ำตายอยู่งวดที่แล้วเนาะ
อืม อืม
แม่แม่
ในส่วนของมือนี้อีหลาน้อยกสิมาของวดต่อไปเลยค่ะ
อ
ขอืให้ได้สามโตสองโตปังปังอีกอะขอให้เมตตาอีหลาน้อยพารวยนะคะ
ม อุ้ย
และกับ เอฟ ซี ของพี่ชินบาร์เบอร์ Studio นะคะสาธุ
อ่า ธุ
สาธุ
สาธุเด้อ
อืม
มานั่งอยู่นี่เขาสูงวดเด้คัน
อืม
ค่ะ
คันได้มามานี่เขาหมดเลย
อื ม
มันเหมือนปักเลย
อะ
เป็นปักเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
หมานๆเด้องวดนี้เด้อ
นี่ อ๋อ
งวดหน้าเนาะก็สินำก้อยมาให้เพิ่นแล้วก็นำลาบ
อืม มามามาโอ้ย เออนี่
อ้าวเทให้เนี่ยพอเด้อ
นี่แหละที่ลงในกิดีเลย บอกกล่าว
เออยกมือบอกกล่าวเพิ่น
คุณแม่โทนี่เจ้าที่น้องกระเหลือง
เออเออเออ
ทั้งใหญ่ที่เสียชีวิต
มื้อนี้อีหลาน้อยพารวยกะ ขอรินเหล้าให้ เจ้าพ่อหนองกั้นเหลืองยายที่เสียชีวิตหรือวิญญาณที่อยู่ในสถานที่ มากินเด้อกินแล้วก็ให้โชคให้ลาภสามโตสองโตตรงๆขอให้เข้าขอให้เข้าจ้า
อืม แม่
อืม
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
โอ้ สาธุสาธุสาธุขอให้เข้าขอให้เข้างวดนี้งวดนี้ขอให้ปังๆเนาะ
อ่า
สามตัวสองตัวให้ปังๆเลยเออ
เอาบัดนี้อีหลาน้อยสิยิบทูบเลขก่อนนะคะ
โอ
เออเดี๋ยวนี้ตัวนี้แหละตัวโชค
โอ โอเคครับ
รวย
โอ้ยตัวโชค
รวยรวยรวย
อืม
ปังปังดังดังให้เข้าสามโตสองโต
แม่ ให้เขาสามตัวสองตัวให้เขาเลย
อ่า
ให้เขาตรงๆเลยเด้อ สามตัวสองตัวให้เขาตรงๆเลยบาดนี้
ตรงตรงเลย บ่ต้องแปร
เนี่ยพอ เนี่ยพอน้องกันแดงเอ้ยวิญญาณยาย อันนี้แหละ เขาเป็นที่ที่มาที่อยู่บางนี้ลูกหลานมาขอนี่เลยอีลาหน่อยกับชินบาเบกับไอ้
ค่ะ
สับเปลือรอเขามาสามคนนี่สี่คน
ค่ะ
ทั้งแม่บาททั้งนี้เขามากัน
ว่ะ
จุดแล้วค่ะพี่น้อง
โอ
เออ
เดี๋ยวเรามาถ่ารุ่นกันนะคะ
้ครับ อืม
ปักให้เด้อ
เออ ทางวิญญาณยายที่เสียชีวิตอยู่พี่ตกน้ำ เสียชีวิตปีนั้นจนว่า จนว่าไปหาหาศพหลวงพ่อจะไปหาหลวงพ่อ อันนี้ เอาดอกไม้ธูปเทียนมาไปหาหลวงพ่อ อันนี้ทั้งอันนี้ขันนั้นปิ้วหมดเลย จานดอกไม้ปิ้วปิ้นเลยยังว่า จนมาพ่อเขาบอกว่าอยู่มองนั้น
โอ
กลับมามาก้ลับมาพ่อพ่อศพเราพอดีลอยขึ้น
บ่
หาอ้อมสามสี่รอบนี่แหละ
ค่ะ เหลือเชื่อเนาะพ่อเนาะ
เหลือเหลือเสื้อขนาดเลยเลยก็ยัง้ว่า
โอ จะเป็นเหลือเชื่อเนาะ
เออ ก็ยังว่านี่อยู่นี่ขางเตาถ่านนี่ไปหน่อยนึงนี่
โอ้
คันดอกไม้นี่เป้ววนไปเลยขนาดว่างไว้
ค่ะ
อืม ลองหายแห้งไปจนมามาพอเขาว่าอยู่จนนั้นจนนี้มาพอสามรอบเลยอ้อมน้องนี่น้องนี่ประมาณ
ค่ะ หาเท่าใดก็หาบ่เจอ
แมน
ค่ะ
น้องนี่ประมาณเก้าไร่เลยนี่ สามสี่รอบ
ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยจังว่ามา มาพอคันดอกไม้ไปหาหลวงพ่อไปวนเลย
ค่ะอวยพรให้แน่
อีลาหน่อยเด้ออีลาหน่อยมา นี่ล่ะเที่ยวที่สองนี่ขอให้ เขาเต็มเต็มเด้อสองตัวสามตัวสองตัวขอเต็มเต็มให้ปังๆแล้วก็ให้ เอฟ ซี ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนี่ให้เขาเต็มๆได้บาดนี้
ค่ะ
ให้เขาได้บาดนี้ย่าพ่อน้องกันเหลืองกับญาติที่เสียชีวิตไปเด้อ
ค่ะ
ให้เขาได้บาดนี้อ้าวให้ลาหน่อยสาธุ
อ้าวสา ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ อีหลาน้อยสีล่วงปิงปอง
อืม
ครับ
ให้กับ เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
ติดตามอย่ากระพริบตาเด้อ
ครับ
ค่ะติดตาม โอ้
เอา
เอาละครับ อืม
ออกมา
เห็นไหม
มาสู่ได้นอครับท่านผู้ชมครับ
แล้ว
ตอนนั้นที่ตอนนี้ตัวที่สองออก
โอเค
ตัวไหนตัวแรกนะครับเนาะมาพร้อมกันเลยครับ
อะไร
พร้อมกัน เลขเก้าตกก่อนค่ะพี่น้อง
เลขเก้าตัวที่สองเป็น
เลขแปด
เลขแปด
เลขทูบนะ
กระเด็นลงมาเทื่อเดียวเลยนะ
เลขทูบเป็นแปดเก้าแปด
เออ
แสดงว่าตรงกันครับเนี่ยพอให้ตรงกันนะครับเนาะ
ลองดูได้ปะ
เอา
คือเก้าแปดครับ
ลองเออลองเลย
ลงเลยเนาะ
ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายดีครับคุณผู้ชมครับ
อ่าบัดนี้เป็นตัวสุดท้ายเด้อ
สาธุเด้ อ
เอาคักๆเลยค่ะพ่อเนาะอ่า
เออ เอาเอาตัวเดียว
เอาเอาจะได้จับมาอยู่เด้อบาทนี่ต้องพอหลายตัวสำหรับพี่น้องเอ้ยแสดงว่าย่าพอน้องกันเหลืองแห้งเตาทานหมดนี้ครับเพิ่นจะหายบ่เอาไหมครับหยิบออกมาลูกนึงครับลูกได้ก็ได้ครับเอา
เลขเก้าค่ะ
มันคือได้ตรงกันอีกแล้วมานี่
ฮะ
สามตัวก็คือเก้า
เก้า
แปด
แปด
แปดเก้า
เก้า เก้า
เก้าแปดเก้า
แปดเก้าก็ทำเลขตัวเดียวกันครับท่านผู้ชมครับก็คือมีแปดมีเก้า
อืม
เอาละครับอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ
ตัวเดียวกันยังวะ
สาธุสาธุครับเดี๋ยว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 
เอาพ่อ
มันเป็นยังเอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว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 
พ่อเป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะเอาสับเปลือเพิ่นสั่นแล้วเพิ่นกัน
สับเปลือไปยัง ฮะเอาเสียงเราก็เปลี่ยนไป
มาเอาเลยว่ะ
นั่นนั่น
เออที่ให้เลยสุดที่
ยกมือไหวยกมือไหว อันนั้นบ่แม่นสับเปลือนั่นน่ะเป็นหญ้าพอก้านเหลือง
เออ โอ้ยพากันมาไผอีลาชินมาบ่
แฮน
ค่ะ
เออน้อยมาด้วย
ให้สองตัวอีกบ่เนี่ยพอ
ค่ะ
ให้สองโตอีก
เอาละครับ
อ๋อสาธุสาธุ
ที่ให้ เออ
ให้ได้เด้
เออ
อ
เดี๋ยวเด้อเนี่ยพอเดี๋ยวเพิ่นฝืนยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิญญาณออกหรอวิญวิญญาณวิญญาณเนี่ยพอน้องกันเหลืองที่ว่าสิงสิอยู่นี่เอาออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หลาด้วยกันนะ
เอาเอาเอาขึ้นมาเอาวิญแสดงว่าวิญญาณออกดีครับโอ้
โอ้ยสุดยอด
สับเปลือ
ยังวะยัง
แต่พอสับเปลือ
คอยเป็นยังวะ
เจ้าหูซึกเอียงบ่เด
โอ้คอยเป็นยังวะ
โอ้โหสึกโตแล้วบ่นี่
สิงเตาโบราณเพิ่นเขาสิงเจ้า
บ่
อ้า
เจ้าหูบ่
บ่เลย
ว
คอยถามเนี่ยพอแล้วเพิ่นว่าเลขปิงปองกับเลขทูบที่อีลาน้อยขอกับย่าพอสับเปลือขอน่ะให้ตัวด้วยกันก็คือแปดเก้าแปดเข้าใจยัง
เออ
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่ใดบ่ฮู้
หน้าที่ระทึกใจมากครับเป็นการขอเลขสลากสองตัวเลขท้ายนะครับเนาะ
อืมก็ยังพอ
สาธุสาธุครับ
เรื่องวันนี้เลย ให้เขาเต็มๆ เลขสองตัววันนี้ ไอ้ลาหน่อยเอาอ้าวสาธุสาธุสาธุ
เอาละครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าพ่อน้องกระเหลืองกับวิญญาณ
เป็นเลขเก้าค่ะ
เอาละครับตัวแรกเป็นเลขเก้าครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ
เออเนี่ย
เอาละ
อ่าน
ท่านผู้ชมครับเป็นเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมัน
เนี่ย เบิ้งถูก
ค่ะ
อ้าว
เรามารอลุ้นเลขทูปของยีหลาน้อย
เลย เนี่ยพ่อน้องกระเหลืองกับวิญญาณยายเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อยายเลย
สา ธุ
แต่ที่เสียชีวิตไป
โอ้ยมัน
บ่กัน
เอียง
คือตรงกันแท้ละบัด
เอียงละวานี่
อหย่างตัวนี้มันสิตรงกันดีหรอบ่
ฮะ เดี๋ยว
ตรงกันกับลูกปิงปองหนูเด้เลขสองตัวบางหัน
เดี๋ยวเด้อ ฮะ
เอียง เอียง
หนึ่งเก้าสาม
แล้วพอจะต้องการอย่างตอนนี้พอบอกบอก
เจ้าทุกคนมาร้องเพลงรำให้ฟัง
ฮะ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ คลิปต่อไปนี้นะครับเนาะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่า สัปเหร่อ เพิ่นสิขอจากญาพ่อน้องกันเหลืองครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ เชิญรับชม รับฟัง
แต่ว่าบ่เกี่ยวกับชีวิตใด
โอ้โห
เราเราสิให้ให้โชคให้ลาภ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิลงเขาไปหาสัปเหร่อเนาะ ขออนุญาตเออเนี่ยพอน้องกระเดืองแห้งเตาโบราณโอ้ยบริมหาคนโดนเนาะสัปเหร่อ แม่นกับปีเนี่ย
แม่น โดนเลย
เอามาเอามาเอามา
ให้โชคมาเลย
เอามาเอามาดูเดี๋ยวจุดเทียนบอกกันก่อน ว้าจำพอน้องกระเดืองมาเข้าฝันสัปเหร่อครับท่านผู้ชมครับ มองนี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ว่าเคยมาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเพิ่นให้สิบเอ็ดงวดซ้อนครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นสิบเอ็ดงวดเนาะ
แม่สิบเอ็ดงวด
สิบเอ็ด
ที่มาครับอีหลาหน่อยพระรวย
เอ้ยอีหลานอีหลานน้อยพระเลยกับมาพี่เนาะ
แม่ มองนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก่อนเนาะอ๋อนี่แหละ
นี่คือหลักฐานของเนาะ ถูกมันยังอยู่อยู่ครับการถูกโอ้ยไม่กระโดนเนาะ
โอ้ย เอ้ยอีหลานน้อยพระเลยคัน
โดนแท้
เห็นคลิปนี้ละอันนี้คอมเมนต์มาเด้อ
เออคอมเมนต์มาเด้อเนี่ยเอา
คอมเมนต์มาเด้อล่ะ
เดี๋ยวจะปักถูกปักเทียนก่อนเนาะ
ไปอยู่สุโขทัยเป็นว่าเดียวนี่
แมนคนอยู่สุโขทัยอีหลาน้อยก็ได้เอา
อยู่สุโขทัย ครับ
ปักถูกปักเทียนบอกคนก่อน
เดินได้อยู่พูน ขึ้นขึ้น แซงขึ้นแซงไปเลย
จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวให้ยาพรน้องกันเหลืองออกมา เพราะว่าที่มาเข้าฝันสัปเหร่อนี่คือต้องการอีหยัง
แล้วผมยังว่า สะดุ้งแล้วประมาณตีหนึ่ง
ป๊าด
ตีหนึ่ง สี่นาที
แสดงว่ามีนัยยะสำคัญ
ตีหนึ่งสี่นาที
เพิ่นต้องบอกโชคบอกลาภแน่นอนหลังวันนี้สาธุสาธุ
ผมไม่เคยฝันแบบนี้เลย
บอก
ผมชอบโดนผมเคยฝันเลย
นี่บอก
ผมเคยฝันเลย
นั่นเป็นไร
นั่น
เฮ้ยสัปเหร่อ ไอ้ไอ้ที่เจ้าเนี่ยพอน้องกันเหลือมันรับหูเลยนี่ อ่ะบอกเขาก่อนสาธุเด้อสาธุเนี่ยพอมื่อนี้ลูกหลานก็ได้เข้ามาตามความฝันแล้ว
แม่แล้ว
ถ้าหากว่าย่าพอ ต้องการอีหยัง กะ บอกมาได้เด้อยังพอเด้อ
เอออย่าพอเรากันเหลืองเอ้ย ลูกหลานมานี่ตามที่ลูกหลานฝันเลยนี่ลูกหลานมาแต่ว่าให้เลข
โอเค
บอกให้ตรงๆแล้วก็เลขออกลูกหลานจะมาเรียก
สาธุเด้อยังพอครับมีหยังก็ให้บอกกล่าวกันเด้อยังพอครับท่านผู้ชมครับเอาละครับซับเรือไปครับอุ้ยอุ้ย
เช่น อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูบอกแล้ว หากูเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาธุยังพอเดี๋ยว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 
ต้องมาหากูเลยนี่
ครับท่านผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยพอน้องเนิร์ดเขาสิงซับเลยครับสาธุยังพอ
เฮ้ย มึงมาหากูเลย
เฮ้ย
กูบอกมึงแต่ก่อนแล้ว
สาธุ ลูกขออภัยขออโหสิลูก
มึงไม่มา มึง
พอเด้อลูกบ่ได้ บ่ได้ห่างหายจากเจ้าพ่อแต่ว่าลูก เพิ่งมีเวลามากมานี่เนี่ยพอขออโหสิเนี่ยพอเด้อ
กูบอกแล้ว
ขออโหสิ
ให้มึงเข้ามาหากูหน่อย
เอาสิเนี่ยพอ
เออเชิญ
สาธุเนี่ยพอเดี๋ยว
กูขอมึงแค่นี้ละ
เนี่ยพอจะต้องการอย่างตอนนี้เนี่ยพอบอกบอก
อยากทุกคนเลยมาร้องเพลงรำให้ฟัง
ฮะเนี่ยพอต้องการจะให้ลูก
กูจะ ดื้อกูต้องการนี้แหละเออ
ให้ลูกมาร้องเพลงให้มาล่ำ
กูจะให้โชคมึง เดี๋ยวดิ
เอ้ยสาธุเนี่ยพอเอ้ย อุ้ย ครับเนี่ยพอเนี่ยพอเดี๋ยวลูกสัญญาลูกสัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสัญญาลูกสิร้องล่ำให้เนี่ยพอออกมารับโทรฟังตอนนี้เอาลูกสัญญาสาบาน
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยพอออกจากร่างครับผมเข้าใจนะครับตอนนี้ว่าเนี่ยพอต้องการอย่างเนี่ยพอต้องการตอนนี้คือให้ลูกให้หลานมาร้องเพลงสาธุสาธุ สับเปลือเป็นไงโอ้ยลูกอ่ะอุ้ยเขาอีนี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับสับเปลือ ฝืนเนี่ยออกเนี่ยฝืนเนี่ย อุ้ยฝืนแล้วครับอ่ะ ลุกขึ้นมา
ไม่ทำไมนะ
อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ย มานั่งผมเจ็บ เดี๋ยวเยอะอ่ะ ครับท่านผู้ชมครับดนดนมาหาเธอเป็นกับเขาสิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะเมื่อยบอกเมื่อยพักก่อนนะครับพักก่อน เนี่ยพอเมื่อเขาสิงเจ้าเมื่อกี้ดิ เพื่อนบอกว่าชินบะเบิกกับสับเลอบัวเขามาหาเพื่อนจะเถื่อเป็นเวลาเกือบปี เมื่อนี้ เพื่อนบ่ต้องการหยังต้องการให้เขามาลองเพลงล่ำ ล่ำถวายเพื่อน ล่ำงามๆฟ้อนงามๆให้เพื่อนเพื่อนบอกสิให้โชคให้ลาภบัดนี้คันได้รับทราบแล้วก็ขอจงออกมา
ครับ
สาธุสาธุ
นั่นละ
อ่ะเชิญรับชมรับฟังครับผลงานเพลงนั้นยังพอนะเพลงยังคองท่า อย่าเริ่มเลย สามตัวตรงนี้พอเด้อ สามตัวตรง
เด้อ อีหลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีหลาเอ้ย
อ่า
จะไปอยู่เจใดก็ให้มาทั้งพี่อย่าไปหลบไปลี้ก็ให้เต้าขึ้นมา
มาได้อล่ะเอ้ย
รอเวลาน้องสิเต้าสุขผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทา
ยายนี่ ดวงวิญญาณเจ้าพ่อน้องกันเหลือง กับพ่อใหญ่แอ้มา
อยู่สุข นะกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอนอานเฮา ผู้บ่สุผู้เฒ่าผู้ได้ไปนั่งโจโคคงเจ้างูมา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูไข่ปลาเพื่อสู้เสียเจ้าเรียนขายให้ขายนาปีหลายทงกัดฟันดิ้นรนยืนสู้แดดฝนหรือเจ้าลืมที่ตาพร้อมตนไปหลงคารมหนุ่มคงรูปงามกลับคืนมา
มาเด้อ
สลากลับคืนมา
เอ้ย
สะกอนไอ
อย่าพ่อน้องกันเหลือง
ขอ วิงวอน
ใจนี่
ให้อีลาเต้าคืนกลับมา
พ่อใหญ่แอ้มา
กลับคืนมา
เอา
สลากลับคืนมา สะกอนไอ ขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนมา
มาแค่ละ ตัดสิน
อ๋อ จะไหนเนาะเนี่ยพอมักบ่เนาะ ขันมักก็อย่าลืมเด้สามตัวตรงตัวได้หมดเนี่ย
มาตัว เออ
โชค ยังของข้า นะ จะได้วิญญาณคุณจะนี่ตกน้ำตายไหมมาร่วมกันอยู่พี่เรามาเนี่ย
เดี๋ยวมีเว้ย
อยู่พี่หมดเลยมั้ย
แม่น
อ่ามามาเนี่ย
มาละบาดนี่
มาเด้อ อีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลาเอ้ย จะไปอยู่เจใดไกลมาทั้งพี่อย่าไปหลบไปล
มาเด้อี
ไกลเต้าขึ้นมาไอ้ยังคงทารอเวลาน้องสิเต้าสมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทา
วิญญาณใจนิด เจียงไตอ่ะมา อย่าพ่อน้องกันเหลืองเด้อ
อยู่สุข
มาเขามานี่ละ เลขสองตัวสามตัว เออ
นะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอน ให้อีลาเก้าขึ้นกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะก่อนไอ้ขอวิงวอนให้อีลาเก้าคืนมา เฮา มาเด้อ อีลาเอ้
อะไรนะ อะไร
ยกลับมาเด้อ อีลา
ป้า ย่าพอเป็นมวลครับ อุ้ยวิญญาณนิดวิญญาณคุณจะนิดไหมเพิ่นก็เต้นน้ำห้องไหม ป้า ทุกคนครับสามโตแน่นอนครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเนาะสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เฮ็ดตามวัตถุประสงค์ของย่าพอน้องกันเหลืองแห่งเตาโบราณ เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เพลงก็ลองให้ฟังแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ต้องการเครื่องเซ่นไหว้หยังมื้อนี้ เพิ่นบอกว่า ให้เลขมันเข้าก่อน ค่อยนำมาให้ย่าพอเพิ่นว่าซั่นเด้ เอาจังได๋สับเปลือขอเพิ่นเลยเนาะมันดึกดื่นพอสมควรเนาะ สาธุสาธุ ถ้าหากว่าย่าพอพอใจภูมิใจก็ขอให้วิญญาณของย่าพอ ให้มาหยิบโชคหยิบลาภให้ สาธุอ้าวขอเลยเนาะ ไปเลยไหม วิญญาณเพิ่นมาเลย แม่นเลย เอาเจ้าพ่ออุ้ย
กูบอกให้มึงแล้ว
สาธุสาธุย่าพอเดี๋ยวเดี๋ยวย่าพอ
กูจะให้งวดนี้มึง
เอาจังสิขอให้ย่าพอจงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขทั้งสองตัวสามตัวได้บ่ย่าพอระวังหัวระวังหัว
ได้
ระวังหัวระวังหัว ได้บ่
ได้
เออเอาเอาละครับย่าพอสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิบ่หยิบเองนี่สิให้ย่าพอ
กู
สิให้ย่าพอหยิบให้เลย
จะทำให้มึง
โอเคย่าพอสาธุสาธุ
ให้คนรู้ทั่วโลกเลย
สาธุ
เดี๋ยวนี้
คนหูทั่วโลกเลยเห็นบ่
ได้
<laughs> ครับท่านผู้ชมครับย่าพอเออเดี๋ยวเดี๋ยวย่าพอย่าพอออกย่าพอออกหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนอ่ะย่าพอหายตัวไหนหยิบมา เอาเป็นเลขเอาเป็นเลขรางมาเด้อเอาเป็นเลขราง ย่าพอเป็นเลขราง ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับเป็นเลขราง
ดูเอง
ให้ตัวนี้เห็นไหมย่าพอ
ดูเอง
หยิบให้ตัวนี้ใช่ไหม
ดูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าพอมันเลขอย่างนี้ ครับท่านผู้ชมครับย่าพอน้องกันเลยครับให้ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งครับ
เออ
ชัดเจนเนาะ เป็นเลขหนึ่งอุ้ยย่าพออีหลีบอกเลขหนึ่งอีหลีบอก
อืม
เลขรางเลย
กูจะให้มึง
เลขใต้ตารางเนี่ย
เออ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ
กูจะให้มึง
อ่ะสาธุสาธุตัวสุดท้ายเลขรางครับเอาละย่าพอ อ่ะย่าพอสิยิบตัวได้ให้ก็ยิบกันนะเป็นตัวสุดท้ายเราสำหรับเลขข้างล่างนะย่าพอนะ อย่าให้ผิดย่าพอเออยิบตัวได้ให้ไปคือบุคคลพวกเบ็ดออกมาเนี่ยย่าพอบุคคลครับโอ้ยสาธุสาธุย่าพอมั่นใจบ่
เออ เฮ้ย มั่นใจแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นหนึ่งอะไรเนาะเนาะ เนี่ยพอเป็นหนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งเจ็ดบาทเนี่ยพอหนึ่งเจ็ดจริงไหมเนี่ยพอ
เอากูให้มึงจริงๆ
อีหลีบ่ จริงๆนะ
เออ
เอาแล้วครับสาธุสาธุครับฮะเลขสองตัวไหนเอาเนี่ยพออย่าพ่อออกอย่าพ่อออกอย่าพ่อออกขอเป็นเลขสามตัวกันเนี่ยพอเอาสาธุสาธุเลขสามตัวเอาตัวแรกก่อนเนี่ยพอเลขสามตัว
เฮ้ย อีนี่ก็อยู่นั้น
เอาก็สี่เป็นตัวผลละบาท
แต่แอก็อยู่นั้น
เอาเอามาเบิ้งเลขสามตัว
มามาด้วยกันนี่
เอาให้ตัวไหนเนี่ยพอเอา
เอา
ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเป็นเลขหนึ่งนี่ครับอุ้ยอย่างไรเนี่ยพอก็เห็นแต่เลขหนึ่งแต่มันสิมาหนึ่งทีนี่โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ
อยู่กันละ กูจะให้มือตรงนี้
หนึ่งอ่ะ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับ
กูล็อกกองสลากไว้แล้วนี่
รวดเร็วตั้งแต่ ตัวที่สองล็อกไว้เราบ่ยังพอ
ล็อกไว้แล้วกูล็อกกองสลากไว้แล้ว
ล็อกของสลาก เอาละตัวที่สองครับยังพอครับเป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งสองอุ้ยก็จะออกวันแม่บ่ยังพอมั่นใจมั้ยบ่หนึ่งสองนี่
อืม นี่ มัดใจแล้ว
มันนี่ตัวสุดท้ายเลยยังพอ
กูล็อกกองสลากไว้แล้วเดี๋ยวนี้
ฮะล็อก
กูล็อกกองสลากไว้แล้ว
สาธุเป็นล็อกของสลากมา
กูล็อกไว้แล้วดิ
ล็อกไปเลย
ล็อกไว้แล้ว
เสียงออกตัวนี้
อืมเออ
เอาละครับท่านผู้ชมตัวสุดท้ายแล้วครับเอาเนี่ยพอหยิบให้มันคงเอาแน่ๆนะตัวสุดท้ายหรอกใส่พลังเต็มที่ล็อกของสลากไปเลย
เออ
เอา
นี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นี่
ตัวสุดท้ายอันนี้พอเอาสาธุสาธุ
ดู เบิ่งตัว ตัวสุดท้ายมึงดู
อุ้ยตัวแรกเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสองสองอ่ะปฏิโทษพ่อจะให้เบิ้ลอีกวะ
เออ เออเนี่ย
คุณให้สองสอง
อืมนี่ละกูล็อกไปแล้ว
เอาละ
กองสลากกูล็อกไปแล้ว
อย่า
มึงรู้ไหม
มันใจจักเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ฮะ
เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วงนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ พ่อจะให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
พอดี ขันเนี่ยวันนี้ขันมันเข่าเนี่ยพอเสียเอาอย่าง
ต้องให้ไกลตัว
ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เราหายไกลโตอย่าลืมครับเนาะ
อืมบุหรี่ด้วยนะยา
บุหรี่ด้วย
ยาเส้นนะ
ยาเส้น
ยาตั้งนะบ้านเราละ
ยามาโมโลเอาไหมมาโมโล
โอ้
บุหรี่ฝรั่ง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่า
โอ้
มาบรูเป็นอะไร
ครับท่านผู้ชมยาพอแล้วโอ้โหมาโมโลนะครับเนาะโอ้แต่ยาเส้นยากระท่อครับท่านผู้ชมครับอุ้ยอุ้ยโอ้ยครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับใครท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสับเปลือฝืนหรือเปล่าเดี๋ยวเถอะครับท่านผู้ชมครับบ่เคยคิดเคยฝันว่าโดนมาเถื่อนเนี่ยพอสิมาสิงร่างสับเปลือนะครับเนาะเพิ่นยิบโชคยิบลาภเลขจากปากเลยครับทั้งสองตัวและสามตัวเดี๋ยวให้สับเปลือฝืนครับผมจะสรุปตัวเลขนะครับเนาะอุ้ยอ่ะมันได้สับเปลือฝืนนะอุ้ยปาดขึ้นมานักกันแถวเรานี่อ่ะอ่ะลูกอ่ะอุ้ยครับเฮ้ยฝืนแล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ยหูซึกตัวมาดิ
คอยคอยเป็นอย่าง
ฮะ ฮะ
คอยเป็นอย่าง
โอ้ยเจ้าโมโหดอกวิญญาณย่าพรน้องกันเหลืองบนสิงเจ้ามาจับ
อ้าว
เลขจากบาทให้เพิ่นมาจับให้เด้
แล้วยังมาพี่แต่ก่อนอืม
ย่างมาทางใด
อืม แต่มาเจ้าอยู่ทางนอกเขามาลูบหัวข่อย
บ่ อุ้ย
ลูบหัวผมมัน
อุ้ย
อืม เราก็จะอันนี้เด้อเราว่ะ
นี่ยังวะ ป๊าบเพิ่นยิบให้
เราพันพันมาสิงคือมาสิงทางพี่
เพิ่นก็ให้เลขเบิ้ลอีกแล้วบาดนี้
ก็เลยอย่างว่า
สรุปให้ท่านผู้ชมฟังเนาะอู้ครับท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยนะครับเนาะ
โอ้ย
มองนี่ก็สิหายใจบ่ออกครับมันอยู่ในถ้ำครับ ครับท่านผู้ชมครับสรุปครับสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ซึ่งวิญญาณย่าพอน้องกันเลยครับเพิ่นสิงสถิตอยู่ที่เตาโบราณแห่งนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาหลายงวดครับสำหรับงวดนี้ครับ สำหรับคลิปของอีลาน้อยนะครับเนาะเพิ่นให้ครับก็คือ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เม็ดเดียวคือ เก้า หนึ่ง ครับ ส่วนซับเปลือครับ วิญญาณย่าพอเขาสิงไปครับเพิ่นก็ยิบโชคยิบลาภให้ครับ เป็นเลข หางเดียวและเม็ดเดียวครับก็คือหนึ่ง สอง สองและหนึ่ง เจ็ดครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ่ายสุดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงสมหวัง สมปรารถนา ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับนี่ครับผมชินเบอร์กราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ